ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิษคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันตกิจมาน้าประจำวันเต็มใจเสนอรายการมาน้าประจำวันเรื่องเาวาที่จะเสริมสร้างชีวิตป่าจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่28ปเมษาในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อว่า โอบกอดและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเห็นหู้และสามาัคคีทำห่วมกันในมือน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบท 1, 16, ที่1นึ่ข้อที่หถึงข้อที่เพระธรรมเพลงสรรเสริญบท 1, 16, ที่1นึ่ข้อที่หถึงข้อที่เก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อเป็น,นี้ ขน้อยหักองค์พระูุเป็นเจ้าพอพระองค์ได้ยินเสียงของขนอองาน้อยห้องหาพระองค์ทรงฟังคําภาวนาอธิษฐานของขาน้อยพระองค์ทรงฟังขาน้อยทุกๆเถื่อเมื่อขาน้อยห้องหาพระองค์ขาน้อยถืกล้อมด้วยอันตรายถึงตายจึงอยู่ใต้เงาแห่งแดนมรณานั่นมันหัดบีบไว้จนอึดอัดในจิตใจจึงมีแต่ความย่านกลัวและโศกเศร้า แล้วขาน้อยห้องหาองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สวยซู้วาข้าได้องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดสวยขาน้อยให้พ้นด้วยองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์สื่อและทรงคุ้นความดีพระเจ้าของพวกเขาทรงเมตตาการุณาอย่างเต็มล้นองค์พระผู้เป็นเจ้าปกครองผู้ที่ขา้าทีเพิงพาเมื่อขน้อยอยู่ในอันตรายพระองค์ได้สวยไว จิตใจของข้าน้อยเอ๋ยจงเสื่อมั่นเถิดเพราะองค์พระบู้เป็นเจ้าทรงประทานความดีแก่เจ้าแล้วพอเอ้ยอ่านหนังสือให้ลูกฟังได้บ่ลูกสาวของคอยถามมันโบเมนคำถามประหลาดที่ลูกจะถามพอเม่ ลูกสาวของคอยอายุ11ปีแล้วเด็กในวัยนี้จะขอแบบนี้หน่อยลงกลัวตอนที่พวกเขายัางน้อยได้ลูกคอยตอบอย่างยินดีลูกสาวขึ้นมาคดตัวนั่งอยู่กับคอยถึงตังนวมขณะที่คอยอ่านหนังสือเรื่องอภินิหารแหวนของโลกนางกอดคอยแน่นจนเกือบจะเป็นเนื้อเดียวกันมันเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษสำหรับพ่อเมย นี่อาจเป็นความหู้ซื้อของความหักบริบูรณ์ที่พระบิดาเจ้าทรงมีต่อเขาและความปรารถนาที่จะให้เขาโอบกอดการสถิตยอยู่ด้วยและความหักของพระองค์ในเวลานั้นเองคอยหู้ตัวว่าคอยบุคือกับลูกอายุ11ปีของคอยเลยส่วนใหญ่แล้วคอยมักจะอยู่คนเดียวเขาขาดจากความหักของพระเจ้าได้ง่ายๆความหักที่อ่อนโยนและปกป้อง ดังเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งที่บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์สื่อและทรงคุณความดีพระเจ้าของพวกเขาทรงเมตตาการุณาอย่างเต็มล้นควมหักแบบที่คอยสามารถคดตัวอยู่ถึงตักของพระองค์คือกับที่ลูกสาวของคอยเฮตและพระองค์ทรงซอบปัไทยในตัวคอยเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่้อจแนะนำเฮาว่าควรเตือนตัวเองอยู่เสมอ ถึงความหักประเสริฐของพระเจ้าและเข้าสู่อ้อมพระหัดที่รอคอยท่าเฮาอยู่จิตใจของข้าน้อยเอ๋ยจงเสื่อมั่นเถิดเพราะพระเจ้าทรงประทานความดีแก่เจ้าแล้วพระหลคงทรงหักเฮาอย่างยิ่งท่านผู้ฟังที่คารพ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบิงน้ากันว่าเทือสุดท้ายที่เจ้าพักสงบอยู่ในความหักของพระเจ้าคือเมื่อใดมีอย่างที่คัดข่วงเจ้าจากการหับการโอบกอดของพระเจ้าแล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานะประจำวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าขอประคุณสำหรับความหักบริบูณ์ที่ทรงมีต่อขาพลงโปรดช่วยให้ขาพลงและเลิกถึงความหักนั่นและพักอยู่ในความดีของพลงอธิษฐานโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสเจ้าอาเมน